สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ช่องของเรานะครับก็ จะมารีวิวนะครับปลาซาบะซอสเทริยากิตาปุ้มปุ้ยนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับซึ่งผมเองก็ไปเดินที่เซเว่นใกล้บ้านนะครับแล้วก็ เห็นแล้วก็ยังไม่เคยทานเลยในชีวิตนะครับ ก็เลยนำมา แกะกล่องแกะกระป๋องนะครับแล้วก็จะมารีวิวแล้วก็ ลองชิมพร้อมๆกันกับเพื่อนๆทางบ้านเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ ปลาซาบะซอสเทริยากิตาปุ้มปุ้ยนะครับแบรนด์เก่าแก่มานานนะครับสำหรับปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะครับ ซึ่งนี่นะครับฉลากก็จะเป็น ด้านคว่ำลงไปนะครับแต่เวลาเปิด ก็จะให้หงายขึ้นนะครับ ซึ่งมันเดือนปีที่ผลิตนะครับก็อยู่บนกระป๋องนี้นะครับ นี่ครับก็จะมาเปิด ดูกันสดๆนะครับ ซึ่งราคาก็39 บาทหรือประมาณนี้นะครับ ผมก็จำ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เอาบิลไว้ด้วยนะครับ ซึ่งซื้อมาจากเซเว่นนะครับนี่นะครับ โอ้โหเนื้อปลานะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นปลาซาบะนะครับเห็นกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีอยู่3ชิ้นนะครับเดี๋ยวก็จะลองเทใส่ดูนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ1ชิ้นนะครับ2ชิ้นมี3ชิ้นจริงๆนะครับ นี่ครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับหมดกระป๋องพอดีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้แล้วนะครับ ก็มีอยู่3ชิ้นนะครับสำหรับ ปลาซาบะหลอด ซอสเทริยากิตาปุ้มปุ้ยนะครับนี่นะครับ3ชิ้นนะครับ30กว่าบาทนะครับก็ ตกแล้วชิ้นละ ประมาณ10กว่าบาทนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ปริมาณสุทธิอยู่ที่ กี่กรัมนะครับก็ประมาณ น้ำหนักทั้งหมดก็130กรัมนะครับก็น้ำหนักเนื้อก็78กรัมประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ชิ้นพอประมาณนะครับนี่คือชิ้นของเนื้อปลาซาบะนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเป็น เนื้อปลาเป็น ไม่ได้เต็มตัวนะครับเป็นแค่ซีกเดียวนะครับในท่อนหนึ่งนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ มีเต็มตัวแบบ ไม่มีนะครับอันละครึ่งนะครับนี่ครับดูนะครับประมาณนี้นะครับเป็นครึ่งซีกนะครับ เท่ากับว่าได้ปลา3ชิ้นเล็กๆนะครับ ซึ่งรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอชิมน้ำก่อนนะครับ น้ำก็ออกหวานๆหน่อยนะครับ เป็น ได้กลิ่นซอสเทริยากินะครับ ซึ่งเนื้อปลาก็จะ ดูออก ลองชิมเนื้อปลานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หวานนำนะครับ กลมกล่อมนะครับ เป็นใครที่ คล้ายๆปลา ซาดีนราดพริกนะครับรสชาติออกหวานๆประมาณนั้นนะครับความหวานนะครับ ใครที่ไม่ชอบหวานอาจจะไม่ชอบนะครับ ก็รสชาติก็ถือว่าอร่อยดีนะครับ ก็ลองหามาชิมได้นะครับ ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ 30 กว่าบาท นะครับ ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะครับ นี่นะครับ ปลาซาบะ ซอสเทริยากินะครับ ก็หามาชิมดูนะครับ สำหรับคลิป นี้ก็รีวิวสั้นเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ